สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับต้องบอกว่าปวดหัวครับปวดหัวจริงๆคือมึงเล่นดีจนปวดหัววอริเออร์มึงมึงโหดไปบอกว่าเฮ้ยสามแต้มยี่สิบหกลูกนะครับท่านผู้ชมครับแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญคือชูตแม่นตั้ง หกสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งความแม่นยำของ Golden State Warrior ในวันนี้ในการยิงสามคะแนนนะครับเป็นความแม่นยำระดับประวัติศาสตร์เลยเพราะนี่คือความแม่นยำที่ดีที่สุดตั้งแต่เท่าที่ เอ็น บี เอ เคยมีมาเลยนะครับอันนี้นับเฉพาะสามแต้มนะแล้วก็ในบริษัท เอ็น บี เอ เนี่ยไม่เคยมีทีมไหนนะครับที่ยิงสามแต้มอย่างน้อยยี่สิบห้าลูกแล้วก็เก็บบล็อกได้ถึงสิบครั้งดังนั้นเนี่ยเกมนี้ที่ Warrior สามารถเอาชนะเลเกอร์ได้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่พวกเขาเล่นดีที่สุดเกมหนึ่งเท่าที่พวกเขาเคยก่อตั้งทีมมาเลยนะเว้ยถึงแม้ว่าโอเคตามสถิติแล้วเนี่ยทีม Golden State Warrior สามารถชูตสามแต้มได้มากกว่านี้คือสถิติโดยรวมในการยิงสามแต้มของ Warrior ก็คือยี่สิบเจ็ดลูกต่อเกมแล้วทีมที่สามารถยิงสามแต้มลงมากที่สุดในหนึ่งเกมนะครับก็คือ Milwaukee Bucks ครับในปี สองพันยี่สิบ ที่ยิงลงไปทั้งหมดยี่สิบเก้าลูกแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงความแม่นยำและประสิทธิภาพเนี่ยก็ยังเป็นเกมวันนี้นะครับเกมที่ Warrior เนี่ยยิงไปทั้งหมดยี่สิบหกลูกแล้วเท่านี้ไม่พอนะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมดูเกมเต็มเนี่ยในช่วงครึ่งแรกเนี่ย Warrior เคยยิงแม่นสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทั้งทีมยิงสามแต้มแม่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชมเดมอนกรีนยิงห้าลงห้าสเตฟเคอร์รี่มายิงสองลงสองยิงสามลงสามพอซิมสกี้ยิงสองลงสองโครมสันซัดห้าลูกแรกมายิงห้าลงสี่อย่างเงี้ยคือแบบโอ้หัวจะปวดคือคนอื่นยิงไม่ได้เท่าไหร่เดมอนกรีนยิงห้าลงห้าท่านผู้ชมห้าลงห้าเลยนะเว้ยตัวเดมอนกรีนออกมาบอกว่าที่ผมยิงแม่นแบบนี้เพราะผมไปซุ่มฝึกซ้อมมาใช่ผมมีจุดอ่อนในเรื่องของการยิงครับแต่ว่าสิ่งที่ผมทำดีที่สุดเลยก็คือผมไปเข้าไปยิมผมไปฝึกซ้อมแต่ว่าประเด็นสำคัญที่สุดเลยก็คือเราต้องฝึกจิตใจป๊าดผมเนี่ยพยายามฝึกจิตใจให้มันเข้มแข็งมีสมาธิมีความมั่นใจเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนอยู่ในสนามเนี่ยความมั่นใจคือสิ่งสำคัญที่สุดทำให้ performance มันออกมาดีแต่ตรงนี้ไม่เห็นมีใครบอกพี่เลยว่าพี่ต้องฝึกจิตใจให้ไม่ให้โมโหไปด่ากรรมการสิอันเนี้ยช็อตวันเนี้ยตลกมากเลยครับมันมีอยู่ช็อตหนึ่งที่ออสตินลีฟอ่ะขึ้น layup ไว้แล้วมือของออสตินลีฟอ่ะบริเวณท่อนแขนแบบเนี้ยไปโดนหน้าของเดมอนกรีนแล้วเดมอนกรีนก็ล้มลงเดมอนกรีนก็โวยวายกันมาโอ้กรรมการเป่าเงี้ย สเตฟเคอร์รี่เห็นแล้วเอาแล้วบักอันนี้บักอันนี้มันมากมากเคอร์รี่เคอร์รี่วิ่ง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 เสร็จปุ๊บไอ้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 อย่าเฝ้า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 เป่าอย่าเฝ้าสเตฟเคอร์รี่มาตบตูดเดมอนกรีนสองทีอืมตูดนี่เหมือนกันนะแล้วก็บอกว่าเบาๆกรีนอย่าเพิ่งใจเย็นเพื่อนใจเย็นเดมอนกรีนตอนแรกเหมือนจะสงบครับเงียบปากไปอยู่ประมาณประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดสอง วินาทีเคอร์รี่มีความว่าเออแล้วน่าจะห้ามเพื่อนได้แล้วเดมอนกรีนหันมาทีนึงโคตรมาก เดมอนกรีนหันไปใส่กรรมการต่อเคอร์รี่ครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเคอร์รี่ต้องแบบต้องเดินมาแทรกตรงกลางครับระหว่างเดมอนกรีนกับกรรมการเสร็จปุ๊บเดมอนกรีนเหมือนจะเงียบไม่เงียบท่านผู้ชมอันนี้สมมติเป็นหัวเดมอนกรีนนะอันนี้เป็นหน้าของเคอร์รี่เนี่ยตรงกันอย่างเงี้ยสมมติอ่าอย่างงี้อย่างงี้นะเคอร์รี่แบบเอาบังหน้าอย่างเงี้ยเดมอนกรีนแงะหัวมาอย่างเงี้ย กรรมการเนี่ย คือหัวเคอร์รี่เนี่ย กรีนหันหน้ามาจนเคอรี่เซ็งโอเคถ้ามึงจะจะซัดกรรมการขนาดนี้คือเคอรี่ก็เลยเดินออกมาครับเดินแบบว่ากูไม่ห้ามมึงแล้วให้เดมอนกรีนพูดต่อไปเลยอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้คือภาพที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็จังหวะแบบว่ากวนอีกอันนึงก็คือในจังหวะเนี้ยก็คือตัวออสซิลีฟแบบมือไปโดนใช่ไหมเสร็จปุ๊บออสซิลีฟเหมือนแบบตอนที่ layup ลงอ่ะเหมือนหันมามองหน้าเดมอนกรีนเลยแล้วก็พูดอะไรสักอย่างนี่แหละคือผมไม่รู้ว่าพูดอะไรแต่ถ้าผมจากการอ่านปากแล้วบอกว่าเป็นจังไดละอ้ายเจ็บอยู่บ่คันบ่เจ็บก็ลุกขึ้นมาน่าจะประมาณนั้นนะครับสักพักเดมอนกรีนลุกขึ้นมาโวยวายนั่นแหละแล้วทีเนี้ยจังหวะที่เดมอนกรีนกำลังโวยวายกับกรรมการเว้ยออสซิลิฟพยายามเหมือนเดินเข้ามาใกล้ๆเดมอนกรีนแล้วก็มาแตะตัวแล้วก็พูดอะไรอีกบางอย่างนะครับแบบเฮ้ยพี่ใจเย็นนิดเดียวนิดหน่อยนะอะไรเงี้ย เหมือนพยายามให้เดมอนกรีนน่ะยิ่งหัวเสียเข้าไปครับอันนี้อันนี้ที่ผมเข้าใจนะเพราะในความเป็นจริงแล้วออสซิลิฟอ่ะมึงยิ่งไม่ควรไปยุ่งอะไรตรงนั้นเลยเพื่อนมึงมึงต้องอยู่เงียบๆเลยไม่ถ้าไม่อยากให้มีเรื่องอ่ะแต่ออสซิลิฟผมว่าในใจก็คงคิดว่าแย่หน่อยแย่หน่อยเผื่อเดมอนกรีนโดนไล่ออกจากสนามรับรองโมเมนตัมเกมเสียแต่สุดท้ายเนี่ยดูเหมือนว่าเดมอนกรีนจะรักษาตัวเองได้ครับทำให้ยังแข่งในเกมต่อไปอ่ะอันนี้คือเรื่องเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นแต่ว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจส่วนประเด็นของทีม แอล เอ Lakers ที่ตอนนี้น่าเป็นห่วงเนี่ยไม่ใช่เรื่องของแผนการเล่นหรืออะไรนะครับเพราะว่าเอาจริงสำหรับผมนะวันนี้ทีม แอล เอ Lakers เล่นดีตามปกติเท่าที่ควรจะเป็นนะครับเล่นดีแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะมีบางจังหวะที่มั่วไปหน่อยโดยเฉพาะช่วงที่แบบที่เอาเลบรอนเจมส์ออกเอาออสตินลีฟเอารูเฮจิมุระอะไรออกครับแล้วเป็นเกฟวินเซนต์เป็นดิงโจรัสเซลแล้วก็เป็นสเปนเซอร์ดิวินดี้ที่ยืนมาสามตัวเนี่ยโอ้โหเคลื่อนบอลถ่ายบอลกันไม่ได้เลยเจอเกมป้องกันของ Golden State Warriors คือแบบเวอร์รู้เลยครับว่าถ่ายบอลกันไม่ได้เล่นไม่ได้แล้วก็มีจังหวะที่แบบโดนบีบด้วย shot clock ต้องเล่นเองหลายต่อหลายลูกทำให้ตอนนั้นน่ะแต้มมัน run ไปแบบถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย Warrior น่าจะขึ้นนำประมาณแบบ สิบสี่ สิบห้า แต้มเลยครับจนกระทั่งชุดเลบรอนน่ะกลับลงมาถึงจะแบบมาไล่คืนได้แต่นั่นแหละนั่นเป็นแค่ช่วงเดียวครับประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับที่เลเกอร์เล่นมั่วจริงๆแต่หลังจากนั้นอ่ะผมรู้สึกว่าเออมันเล่นไปตามแผนเท่าที่มันควรจะเป็นนั่นแหละเพียงแต่ว่าบางจังหวะคือแบบอาจจะไม่แม่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าถามผมนะคือเลเกอร์สร้างจังหวะชูตได้แล้วครับเพียงแต่ว่าชูตไม่ลงแค่นั้นเองซึ่งแบบบางทีผมไปเห็นเนาะแบบเลเกอร์แพ้มาปุ๊บก็มีแต่ด่าโค้ชดาบินแฮมว่าแบบมึงแม่งไม่มีแผนไม่มีอะไรเลยเล่นมั่วอันนี้ผมพูดเพื่อแบบเป็นธรรมของฝั่งดาวินแฮมหน่อยคือมันไม่ได้แบบมันไม่ได้ไร้แผนขนาดนั้นนึกออกไหมมันได้อยู่มันมันมันมีจุดดีของมันอยู่นะครับแต่ก็นั่นแหละครับสิ่งที่น่าเป็นห่วงของทีม แอล เอ Lakers อย่างที่ผมบอกไปมันไม่ใช่เรื่องของแผนการเล่นแต่มันเป็นเรื่องของอาการบาดเจ็บของแอนโทนีเดวิดที่เดวิดโดนจิ้มตาตั้งแต่เกมก่อนคือไคลแอนเดอร์สันนะครับไปจิ้มตาแล้วทีเนี้ยมันเล่นไม่ได้วันนี้แอนโทนีเดวิดมาที่สนามนะครับมาก่อนเพื่อทดลองทำการซ้อมนะครับพอลองซ้อมซ้อมเสร็จปุ๊บเขาเกิดอาการปวดหัวแล้วก็มีอาการอยากอ้วกอยากอาเจียนอันเนี้ยผมเลยมองว่าเฮ้ยอันนี้อันตรายทั้งที่โดนจิ้มตาเฉยๆอ่ะบางทีแบบมันจิ้มไปแล้วแบบมันจิ้มแรงแล้วแบบเข้าสู่เส้นประสาทอะไรอย่างนี้หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจดาวินแฮมบอกว่าเนี่ยพอเห็นอาการแบบเนี้ยเออให้พักดีกว่ามันสูตรไหนนี่เอาจริงถ้าสมมุติว่าเจ็บแค่ตาเฉยๆอ่ะวันเดียวมันก็จะหายใช่ไหมครับท่านผู้ชมแต่เนี่ยผมกลัวตรงที่มีอาการปวดหัวแล้วก็มีการแบบอยากอาเจียนนี่แหละโห มันเป็นยังไงอ่ะใครท่านผู้ชมคนไหนเป็นหมอช่วยบอกหน่อยนะครับใครที่เป็นหมอช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยว่าอาการแบบนี้มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสเป็นริดสีดวงหรือเปล่านี่ช่วยบอกทีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับก็คือเลบรอนเจมส์จริงๆวันนี้เลบรอนเจมส์ตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าจะไม่ลงแล้วเลบรอนเจมส์ก็มาสนามก่อนเวลาที่จะทำการแข่งขันประมาณชั่วโมงครึ่งเพื่อมาลองทำการฝึกซ้อมตอนแรกนักข่าวก็ไปถามเลบรอนเจมส์ครับว่าวันนี้จะได้ลงเล่นไหมเลบรอนเจมส์ก็บอกว่ายังไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวขอลองดูก่อนว่าเล่นได้ไหมเลบรอนเจมส์ก็มาในสนามด้วยแบบว่าใส่ชุดค่อนข้างหนานะครับแบบเพราะเหมือนกับว่าเขาเองก็ยังมีอาการป่วยอยู่นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเลบรอนเจมส์ก็พอมาลองเล่นปุ๊บก็เล่นได้นะครับซึ่งประกาศก่อนที่เกมจะเริ่มเนี่ยประมาณแค่ สี่สิบ นาทีเท่านั้นคือเขาให้ประกาศว่าจะมีนักกีฬาคนไหนเล่นได้ก่อน สามสิบ นาทีใช่ไหมเลเกอร์ก็ทำการตรวจสอบร่างกายเลบรอนเจมส์จนแบบเกือบหมดเวลาถึงจะประกาศว่าเลบรอนเจมส์เล่นได้แต่ผมมีความเชื่อนะครับว่าถ้าสมมติวันนี้แอนโทนีเดวิดสามารถลงเล่นได้เลบรอนจะไม่ลงเล่นเพราะว่าตัวเลบรอนเจมส์ออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้แผนของทีมเลเกอร์เนี่ยคือพยายามเก็บตัวนักกีฬาให้ fresh ที่สุดให้ hydrate ที่สุดเพื่อที่จะพร้อมสู่รอบ play-in เพราะตอนนี้ยังไงซะมันก็การันตีแล้วครับว่าทีม แอล เอ เลเกอร์เนี่ยยังไงนะครับก็เข้าสู่รอบ play-in อย่างแน่นอนแล้วก็ผมก็มีความเชื่ออันแรงกล้ามากนะครับว่ายังไงซะเนี่ยเลเกอร์กับ Golden State Warrior เนี่ยยังไงก็ต้องมาเจอกันตอนนี้เลเกอร์คือแบบเหมือนการันตีอันดับที่ เก้า แล้วนะถ้าผมถ้าผมอ่านข่าวไม่ผิดนะครับการันตีอันดับที่ เก้า แล้วดูทรงแล้วเนี่ยตอนนี้ทีมเลเกอร์เหลือเกมให้เล่นอยู่แค่ สอง เกมนะครับส่วน Golden State Warrior เหลือให้เหลือ สาม เกมเออใช่การันตี play-in อะยังไงก็ไม่ตกรอบนะครับคือดีที่สุดของเลเกอร์ตอนนี้นะครับคือไปอยู่อันดับที่ แปด ก็คือรอสคราเมนโตคิงแพ้ส่วนเลเกอร์ชนะ สอง เกมแล้วสคราเมนโตคิงแพ้แค่เกมเดียวเนี่ยเลเกอร์ก็มีสิทธิ์ขึ้นไปได้ดังนั้นเนี่ยแผนของเลเกอร์ตอนนี้คือเก็บผู้เล่นให้ดีที่สุดเพื่อที่จะรักษาไปเล่นในรอบ play-in เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่แน่นะครับอาการบาดเจ็บของแอนโทนีเดวิดอาจจะไม่เป็นแบบที่ดาวินแฮมพูดก็ได้อาจจะแบบว่าต้องการเก็บตัวเก็บเดวิดไว้ให้พร้อมสำหรับเล่น play-in จริงๆแต่ว่าผมก็ไม่รู้อะว่าเก็บจริงไหมนะอันเนี้ยถ้าเพราะผมเชื่อว่าแอนโทนีเดวิดอะถ้าสมมติลงเล่นได้เขาก็คงอยากลงเล่นนะครับโดยเฉพาะกับเกมใหญ่แบบนี้นะอันนี้คือรีวิวประมาณวันนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับที่เล่นดีในวันนี้นะครับนั่นก็คือทางด้านของ แอล เอ Clipper ซึ่งเป็นพี่เต่าครับรัสเซลเวสต์บรูคครับที่กด Triple Double ไปช่วยให้ทีมชนะโอ้ตอนแรก แอล เอ Clipper นี่คือนำห่าง สามสิบสี่ แต้มดูแต้มตอนแรก quarter แรกอะฟินิกซ์ซันได้แค่ สี่ แต้มแล้วทีม Clipper ทำได้ สามสิบ กว่าแต้มคือแบบเวอร์เลยอะไรว่าเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยมีแค่ช่วงท้ายแหละครับที่ Clipper แบบแบบประมาทหน่อยเสีย turnover เยอะก็ทำให้ฟินิกซ์ซันตามมาได้แต่สุดท้ายเนี่ยก็เป็นรัสเซลเวสต์บรูคนะครับที่คุมเกมแล้วก็พาทีมเอาชนะไปได้สุดท้ายซึ่งตัวไทโรลูบอกว่านี่แหละตัวรัสเซลเวสต์บรูคอะมีดีเขาเล่นได้เขาเก่งพอจะเป็นตัวจริงเขามีของแต่ว่าที่ได้มาเป็นสำรองนะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยต้องการที่จะทำให้ทีมมันมัน balance แล้วในตอนนี้นะครับทีมคลิปเปอร์เนี่ยก็ยังไม่มีคาวายนะครับแต่ตรงเนี้ยผมอยากจะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ว่าการไม่มีคาวายอ่ะเผลอๆเนี่ยทำให้เอาคลิปเปอร์เล่นดีกว่าเดิม <laughs> ไม่รู้สิอาจจะแบบว่ามีความมั่นใจในการเล่นแบบไม่ต้องแบ่งบอลมากเกินไปอ่ะพอมีคาวายแล้วเหมือนแบบมันแน่นเกินไปมั้งสำหรับผมนะครับผมคิดอย่างนั้นโดยเฉพาะกับพอจอร์จที่มีวิธีการเล่นแล้วก็ตำแหน่งที่ใกล้เคียงกับคาวายอาจจะทำให้พอจอร์จเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ตรงเนี้ยอันเนี้ยคือสุดท้ายแล้วมีพอจอร์จเนี่ยยังไงก็ดีกว่าอยู่ดีนั่นเองนะครับแล้วก็กลับมาอีกหนึ่งทีมนะครับที่วันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยก็คือทางด้านของมิลวอกกี้บัคส์ที่ ถึงแม้ว่าจะสามารถเอาชนะบอสตันเซลติกไปได้ด้วยการสร้างสถิติที่แบบว่าทำให้บอสตันเซลติกไม่สามารถที่จะชู้ตลูกโทษได้เลยแม้แต่ลูกเดียวในเกมนะครับแต่พวกเขาต้องเจอกับเรื่องน่าสะพรึงกลัวเลยก็คือจานิส แอนเตโนโปเนี่ยมีอาการบาดเจ็บทั้งทั้งที่ไม่ได้ไปชนอะไรกันเลย วิ่งเหยาะๆเหยาะๆเนี่ยอยู่ดีเจ็บล้ม คือเอ้าอะไรวะ ตอนแรกคนดูก็นึกว่าเป็นแค่อาการแบบว่าตะคริวกินอะไรเงี้ยแต่พอมาดูดีไม่ใช่ครับจานิสเดินไม่ค่อยได้แล้วต้องถูกหามออกจากสนามนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยมีการพูดเบื้องต้นนะครับว่ามีสิทธิ์นะครับว่าจะเป็น เอ็นร้อยหวายฉีกขาด แต่ว่าตรงนี้ยังไม่มีการยืนยันนะครับต้องรอสแกน เอ็ม อาร์ ไอ ออกมาอีกทีนึงก่อนดูตัวโค้ชด็อกริเวอร์เองออกมาเปิดเผยนะครับว่าเขากังวลค่อนข้างมากคือไม่ได้โกหกนะว่าแบบโอ้ยเรื่องนี้ชิวๆไม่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 เพราะยานิสเนี่ยคือคนสำคัญของทีมการไม่มียานิสอยู่เนี่ยรับรองเลยครับว่าในรอบเพลย์ออฟของมิลวอกกี้บัคส์เนี่ยเหนื่อยอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเจอใครก็ตามเพราะอย่างที่เราเห็นครับฝั่งตะวันออกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์กนิกส์ออร์แลนโดเมจิกนะครับรวมไปถึงซิกเซอร์ที่ตอนนี้กำลังเล่นดีมากๆเลยเพราะได้เอ็มบีกลับมาเนี่ยซิกเซอร์ตอนนี้ชนะหกเกมติดนะครับคือมิลวอกกี้บัคส์ถ้าสมมติว่าไม่เต็มพร้อมไม่เต็มที่เนี่ยโอ้โหมีโอกาสแพ้ทีมพวกนี้หมดเลยอ้าวอย่างที่เราเห็นอ่ะก่อนหน้านี้อาการก็ไม่ได้ดีนะครับล่อแร่อยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าถ้าดูตามสถิติแล้วเนี่ยทีมมิลวอกกี้บัคส์ตอนที่ไม่มียานิสอยู่เนี่ยชนะมากกว่าแพ้แบบสถิติเปอร์เซ็นต์ดีนะครับเพราะเดมินิลาจะเล่นดีนะแต่ยังไงก็ตามอ่ะการมียานิสมันก็ดีกว่านะครับโดยเฉพาะในรอบเพลย์ออฟแล้วก็อย่างเอ็มบีตอนนี้โอ้โหฟอร์มโคตรดีเลยถ้าสมมุตินะครับว่าตัวซิกเซอร์เนี่ยได้มีโอกาสไปเจอกับบอสตันเซลติกเผลอๆเนี่ยซิกเซอร์ยังชนะบอสตันเลยซะด้วยซ้ำไปอันนี้น่าสนใจนะครับแต่ผมดูทรงแล้วเนี่ยผมคิดว่าซิกเซอร์เนี่ยน่าจะเข้าเป็นอันดับที่เจ็ดนะครับน่าจะเข้ารอบเพลย์ออฟเป็นอันดับที่เจ็ดนะแล้วก็จะไปเจอกับมิลวอกกี้บัคส์นี่แหละดังนั้นเนี่ยมิลวอกกี้บัคส์เนี่ยถ้าเจอกับซิกเซอร์เนี่ยอันตรายอันตรายนะครับอันนี้อันนี้เป็นแค่การวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับเป็นเรื่องของจามอแรนอันเนี้ยไม่ได้ออกมาเป็นข่าวใหญ่อะไรมากมายนะครับเป็นข่าวเล็กๆในสื่อที่ผมไปดูเป็นแบบเป็นสื่อของเมืองเฉยๆคือตอนเนี้ยทางด้านของการสืบสวนในคดีที่จามอแรนไปมีเรื่องกับเด็กอายุสิบเจ็ดปีที่ชื่อว่าไอตัวชื่ออะไรนะฮอลโลวีนเหรอไม่ใช่อ๋อโจชัวฮอลโลเวย์ที่ว่าแบบว่าจังหวะเล่นบาสหนึ่งหนึ่งกันแล้วก็มีการต่อยอะไรกันอ่ะแล้วตอนนี้นะครับทางศาลเหมือนจะมีคำตัดสินออกมาไกลๆนะครับว่าตัวจามอแรนที่กระทำไปเนี่ยเป็นเรื่องของการป้องกันตัว self-defense คือเหมือนกับว่าตามตอนนี้ที่มีการรายงานมานะครับก็คือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะคือตัวโจชัวน่ะเป็นคนหาเรื่องก่อนไม่ว่าจะเป็นการโยนบาสใส่ไม่ว่าจะเป็นการแบบเดินเข้ามาหาจามอแรนนึกออกปะก็คือตอนแรกสองคนด่ากันไกลๆแต่ว่าโจชัวแม่งเดิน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 เข้ามาหาจามอแรนเฮ้ยไงวะแล้วก็แบบจะมาใส่จามอแรนน่ะถึงแม้ว่าตัวจามอแรนจะเป็นคนเหวี่ยงหมัดก่อนนะครับแบบใส่เข้ามาก่อนแต่ว่าเขามองว่าเป็นการทำเพื่อป้องกันตัวเพราะว่าตัวโจชัวมันวิ่งวิ่งวิ่งเข้ามาไม่รู้จะทำอะไรยังไงดังนั้นน่ะจามอแรนก็แบบเฮ้ยใส่ก่อนเลยเปิดก่อนได้ปูด <laughs> ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางด้านของอัยการของฝั่งน้องโจชัวเนี่ยก็ออกมาบอกนะครับว่าก็ค่อนข้างผิดหวังกับคำตัดสินของศาลณตอนนี้นะครับแล้วก็พยายามที่จะยื่นเรื่องต่อไปนะครับเพื่อที่จะทำการสืบสวนเพิ่มเติมอาจจะคล้ายๆแบบว่าอุทธรณ์อะไรอย่างนี้มั้งอันเนี้ยเขาไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเปิดเผยแบบเยอะนะครับแค่บอกมาเป็นรายงานแบบค คร่าวๆเฉยๆนะครับอาจจะกลัวรูปคดีเสียหรือว่ากลัวแบบว่ามีสื่อสังคมเข้ามาจับจ้องมากเกินไปหรือเปล่าเพราะอันนี้ต้องพูดตรงๆนะครับว่าเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะเงียบอยู่พอสมควรนะครับแบบสื่อใหญ่ไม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 ่ค่อยมีใครพูดถึงนะหรือว่าผมไม่เห็นเองอันนี้ผมไม่รู้นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเรื่องของคาร์ลแอนโทนีทาวน์ครับที่เป็นข่าวดีของแฟนๆทิมเบอร์วูฟเพราะในตอนนี้เนี่ยมีการรายงานมาแล้วครับว่าคาร์ลแอนโทนีทาวน์สามารถกลับลงมาเล่นได้แล้วเป็นแบบซ้อมแบบ ห้าห้า นะครับสามารถที่จะชนได้สามารถที่จะวิ่งได้อะไรแล้วนะครับรอแค่สภาพร่างกายกลับมาฟิตให้เหมือนเดิมซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะได้กลับลงมาเล่นในเกมสุดท้ายของฤดูกาลปกตินะครับเพื่อเป็นการแบบ warm up ก่อนเข้าสู่รอบเพลย์ออฟหรืออาจจะต้องลงเล่นเลยก็เป็นไปได้นะครับซึ่งการมีคาร์ลแอนโทนีทาวน์ช่วยเยอะอย่างแน่นอนมิติการเล่นของมิสเตอร์ทิมเบอร์วูฟเนี่ยมันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้มิสเตอร์ทิมเบอร์วูฟขึ้นมาเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งนะครับคู่กับทางด้านของเดนเวอร์นักเก็ตนะครับที่จะได้เข้าสู่รอบ เอ็น บี เอ Final ในปีนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับระวังให้ดีนะครับ Golden State Warrior นะครับตอนนี้ฟอร์มดีมากไม่ว่าทีมไหนผมเชื่อนะครับว่าสามารถเอาชนะได้หมดแม้แต่เป็นเดนเวอร์นักเก็ตอุ้ยเดนเวอร์นักเก็ตวะ Golden State Warrior จะชนะเดนเวอร์นักเก็ตได้เหรอวะคือถ้าทีมอื่นอ่ะผมคิดว่าได้แต่เดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยไม่ชัวร์ว่ะเพราะว่าวงในของ Warrior มันไม่สู้ว่ะอ่ะท่านผู้ชมว่าไงอะทิ้งขี้ท่านผู้ชมแล้วกัน <laughs>